เชี่ยมีคนแต่งอันนี้ด้วย มีคนแต่ง fic Titan Speakerman กับ Skibidi ว่ะ
เฮียน่าอ่านน่าอ่านมากน่าอ่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านให้ฟังเดี๋ยวอ่านให้ฟังไปเลยนะ
น่าอ่านสุด
Skibidi จะเสียงน่ารักน่ารักนะอือทับทับน้ำแตก
ๆว้า
ท้องไม่ได้ไม่ไม่หรอกนะเข้ากัดเข้าอะไรนะเข้าป้อนกันแล้วนี่ถุงแตกหรือเปล่าไม่หรอกนะหรือเต้นที่อยากมีลูกเขานะไม่ไม่อ่ะอีโมจิอีโมจิอีโมจิงออีโมจิงออีโมจิงอเฮ้ทำอะไรไอ้ใครวะเนี่ยไททันทีวีแมนเฮ้ทำอะไรกันน่ะอ่ะทับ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  Skibidi อุ้มขึ้นมาอย่าเข้าไปตัว Skibidi ทับทับอย่าเข้าไปตัว Skibidi ทับทับอ่ะอย่าอย่าอย่าเข้าไปอย่างนั้นสิตัวจะตัวเองนะไททันทีวีแมนไททันสปิเกอร์แมนขอโทษขอโทษอ่ะอะไรนะอ่ะเมื่อ
ว้า เหี้ย
ต่อมาสิบปี Skibidi ก็ได้ท้องลูกกับไททันทีวีแมนกับไททันคาเมราแมนดอบดอบเย็ดเย็ด
ฉันจะเป็นนาไมวาคิริคิริเคียวโกะ
วาตาจิวะกิริกิริเขียวโกเดสเต
คิริคิริ เอ๊ะ เอาเชื่อเอาจริงๆนะเสียงกิริกิริแม่งโคตรนิ่งอ่ะแบบนิ่งแบบสาวนิ่งๆเลยแต่กูนั่งภาค
ก็ก็ถูกก็นี่ก็ถูกก็นี่ไม่ใช่หลอยโทษสักน้องไม่ใช่เวอร์ชันหลอยโทษเนาะดูสิกิริกิริคาร์บอยเต็มไปหมดเลย
คาบอยยังไม่
อะไรวะ
เอาไงก็ได้แสบแก้วคอที่สุดอะเอ้ยแก้วหู
แก้วคอ
แก้วคอ
ไม่แก้วคอแล้วนักพาก
เจ็บแล้วคอประทานโทษนะ
ก็แก้วคอแล้วคนพากว่าฉันหลอยถ้วยเวอร์ชัน original ที่แท้จริงเว้ยเขาแค่ไม่เอาไปใส่
อ๋อนี่เลียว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 ใช่ไหมคือแบบเบื้องหลังคือนักพากย์เขาพากย์ผิดเขานึกเขาต้องพากย์แบบเขาต้องพากย์แบบนี้แต่ว่าเขาพากย์ผิด
ใช่ใช่เขาแค่ไม่เอาไปใส่เว้ยอืม ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่เขาต้องใช่เขาต้องพาแก้วหูแตกไม่แก้วคอแตก
แค่คอแตกอื
<gasps> ไม่ปั่นอยู่ใครปั่นอยู่ใครจุกอยู่
ม
อ่ะไม่หัวใจเต้น กวาง
กดเชียร์ไปแล้วฮะ
เอ้ยใครรับไปวะ
ฉัน <laughs> ฉันแย่งคุณ
ฉันเกลียดคุณเวลิมัทเวลิมัทฟาดแผ่นไม้ฉันพูอุ้ยฟาดแผ่นไม้อุ้ยตึงยังเลยอะฮาฟูตึงยังฮาฟูไปฉันป่าขึ้นในสิฉันไปช่วยนักเขียนนิยายละฉันจะไปยิงปืนปัง
ไม่ให้กูรับวะ
กระมังสักผ้า
ไม่ใช่ผ่านโดนช่วงสุดขีด
ๆอุ้ยไม่นะไปไม่ทัน
อ้าว
ยังไม่ถึงเลยรีบตายทำไมไปตายหน้าเก้าอี้ด้วยนั่นน่ะอุ้มทีนั่งเลยอะ
เดี๋ยว
พยายามจะผลักใส่และส่งแต่เขาก็ยังตามฉันมาตลอดมา
เดี๋ยวเขาใช้อ้าว
อุ้ย
เออ
เอออายุยืนยาวอายุวัฒนะ
สวัสดีครับ
เออนี่นะนี่นะเดี๋ยวเคลียร์ให้เดี๋ยวเคลียร์ให้ว่าจริงจริง
โดน
มันก็จะเกินไปนะมันเปลี่ยน
เคลียร์ไม่ได้เดี๋ยววะ
มันเปลี่ยนมันมันเปลี่ยน skill ก่อนจะกดหรือมันกดแล้วเปลี่ยน skill วะ
ไม่รู้กิริกิริช่วยอีกรอบได้ปะเพราะว่าเดี๋ยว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 เตรียมนะให้เดี๋ยวเตรียม buff ให้
ได้ได้ได้
อีกรอบหนึ่งอีกรอบ
เฮ้ยเฮียมันตีโดนเก้าอี้ว่ะมันมันอ้อมไปทางนั้นมึงไปทางนั้นทำไมเนี่ย
โอ้ย
มึงไปทางนั้นทำไมอะ
เออตายอะ
ไม่มีอะไรให้เล่นแล้วไอ้นี่ตรงนี้มันมีกับดักไหม
กูบอกให้ได้
ไม่
อ้าวชิบหายแล้วรายต่อไปคือฉันเองนี่หว่า I am you
เฮ้ยมาฮิวหน่อย
เห็นอยู่ดี
เออฉันอยู่ตรงประตูนะ
มันจะมีประตูเกตกับประตูประตูแมปอะ
ประตูเกตประตูเก็บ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 เก็บ
โอเค
ทำไมมันถึงได้ใช้กวางม่วงกันเยอะจังวะ
เคลียร์แบบ skin มันสวยนะแต่มันก็น่าเกลียดนะเวลากันอะ
เออ
ช่วยด้วยช่วยด้วยฮิวหน่อยเข้าประตูมาใครว่าได้เข้าประตูมาฮิว
จำได้ว่าตอนอยู่สองก็ใช้กวางม่วง
อ่าเดี๋ยวเข้าไปด้วยเดี๋ยวเข้าไปด้วยอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณอย่าเข้ามากันสิกลับไป
ไม่ไม่ปล่อยปล่อยกูกูจะ
ครับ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 
กูจะไปเกิดโอ๊ยอย่าพักโอ๊ยอย่าพัก
เอาดูดิ เอาด้วยทำไมกูเข้าไม่ได้
โอ้ชาวฟลอปก็ระวังด้วยนะครับ จริงจริงเฮ้ยถามไอ้ประวัติฟอปหน่อยคุณรู้ประวัติฟอปมากแค่ไหนประวัติฟอปทอปิก้ามากขนาดไหนคุณรู้ไหมว่าประธานาธิบดีคือใครอ่ะเรียกว่าวิลเลียมไงคุณมีคำว่าวิลเลียมด้วยนะคุณที่บอกว่าคนเดียวกันกับวิลเลียมอัปตันอ่ะ
อะไรวะงง
คุณไม่รู้ได้ยังไงเนี่ยนี่เป็นข้อมูลที่สำคัญระดับชาติเลยนะอารมณ์เหมือนมันควรที่สอนในห้องทุกห้องเรียน
สรุปหลุมอยู่ตรงไหนอะ
หลุมอยู่บนห้องเรียน จริงจังปะ อ้ามีแสงอยู่บนหัวคุณอะมีแสง
เฮ้ยหาพ่อมึงเหรอใช่อยากแม่มึงเหรอเออนักบวชหญิงปั่นอยู่ใช่อ้าวที่ปั่นกันอยู่ตรงนี้สามตัวเอ้ยสองตัว
หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น
มันไม่มีขึ้นทางซ้ายมือบนอ่ะ
ตาย หกสิบได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เอาดิดึงดิดึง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 อ่ะตึกจักกรึกกรึกกรึอ่ะตืดตืดอ่ะตืดโอ้ยไม่โดนโว้ย อ่าโดนเก้าอี้เฉยแม่งเอ้ย เฮ้ยอย่าล้อไปทางนั้นเพื่อนพันอยู่อย่าล้อไป
ตรงนี้ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวเดี๋ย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 ว
ทำอะไร
มันมากับดัก
ทำอะไรวะ
มันมากับดักมันมากับดักเฮ้ยสัตว์เฮ้ย คุณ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 มันเตรียมจุดให้หน่อยมันเตรียมจุดให้หน่อย
ทำอะไร ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โดน slow โดน slow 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 ดิ slow
มันมากับดักสองอันแล้วเนี่ยไม่นะ
เฮ้ยมันจะเอาเขาจะมันจะมันจะ
มันจะหอหีบเดี๋ยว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 ชิบหายแล้วชิบหายชิบหายกันหมดเราจะชิบหายกันหมดคุณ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 ตรงนี้กับดักจากเกียร์แล้วตรงนี้จากเกียร์กับดักให้เราจากเกียร์กับดักแล้วคุณมาจุดเลยคุณคุณโอ้พระประสงค์หมดโอ้
โอ้ยไม่ได้มันมีเอลไม่ทันไม่เป็นไรหรอกมั้ง
my god แถวนี้อากาศดีแถวนี้อากาศดี
เนี่ยอากาศดีใช่
ใช่อ่าชาวฟลอปพิก้านั้นทำสงครามกับเดบอยทำให้ชาวฟลอปนั้นมีความสงบสุขและมีศิลปินชื่อดังมากมายออกมาทำส้มตำให้เสือสมิงกินโอ้ ขอบคุณสำหรับข้อมูลครับ
แถวนี้มี ฮ่าฉันติดอยู่
อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง
ฉันติดอยู่
เสียงเสียงต่อตายเสียงคือมาก
โอ้โหอีกาขึ้นหัวมาแต่ไกลพี่หลุมเปิดแล้วพี่พี่
เดี๋ยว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  ดูมานี่
พี่หลุมเปิดแล้ว
ดูมานี่
พี่ไปไหน ไปไหน
เอาเดี๋ยวออกเฟียส
สวัสดีครับพี่หลุมพี่หลุมมันอ่า
เออข้างหน้ามีกบเหลากบเหลากบเหลาเฮ้ย กบเหลา
ว้าว ว้าว
กบเหลาที่แถวนี้
อุ้ยเกาะแดงด้วยเกาะแดงเกาะแดงที่อะไรเกาะทองด้วย
เกาะแดง
<laughs> เกาะทอง
กบเหลาเกาะแดง
เกาะแดงอย่างน้อยเราก็แต้มสองหมื่นวะเอ้ยแต้มแต้มหมื่นสองวะแต้มสองหมื่นเลย
ทำไมทันชื่อบูชางทำไมเราไม่เจออูชาง
ทำไมฮันใส่ปกกิ้งก่าไม่ใช้กิ้งก่า
อยู่ในแรงก็โดนแบนไปแล้วไอ้เหี้ย